ครับต่อมาหน้าที่ของตลกหนังหนูเพียว ศ.เทพศิลป์ครับ เพื่อสานต่อจินตนิยายพี่น้องครับจะเป็นอย่างไรติดตามชมต่อมาสิครับ ย้อนรอยถอยหลังมากลับมาในมิติโลกคู่ขนานอีกครั้งหนึ่งครับ ณ โรงละครแห่งชาติกลุ่มออฟไลน์ ประธานาธิบดีแควก คุณหญิงแมรี่และนายพูน หลังจากข่าวประกาศแพร่สะพัดออกไปครับชาวบ้านประชาชนให้ความสนใจกับกิจกรรมที่คุณหญิงแมรี่ประพฤติ เพราะความสวยของคุณหญิงแมรี่นั้นเป็นที่เย้ายวนหัวใจของผู้ชายทั้ง กลุ่มออฟไลน์ หลากหลายตลกครับ ใช้มุกฟาดฟันกันเข้ามา และแล้วครับก็คัดตลก เหลือเพียง3คณะเท่านั้น ที่เข้ามาสู่รอบตัดสินในวันนี้ ใครล่ะครับจะเป็นผู้ชนะหัวใจของคุณหญิงเมรี่ได้รางวัลไป1 ล้านบาทพี่น้องติดตามชมในตอนใหญ่ต่อมาเลย ก็แล้วจะเปิดมาในการแสดง จะเปิดบ้านการแสดงเก่งประจักษ์คนสมัครเกือปัง มานี่เกิดปัญหา ต้องรอดีจังคิด ลองคิดพิจารณากันเข้ามาไม่กี่จุด อูนะเราเอาที่สุดจริงๆ ตัดที่บินก็ดนตรีและพิธีเปิดใครชนะและได้ครองบุญ แล้วนี่แหละกับคุณยิ่ง
แต่พี่แทรกสำรักได้ยศยิงในแอบอิงเป็นผู้ส้ม พี่ร่มยา อปูนนายรับหน้าที่แล้วหน้าพี่ ตลกหลากหลายคณะมาก มาประกวดกันเยอะเลยนะคะ
กลับมาประกวดกันเจ๊ก เห็นแม่มนึกว่าแกไม่ล็อกกามาแกล็อกกามี
ที่ตลกก็มากนะคุณนะ
กับที่ตลกกามี แต่ว่าล่วงเพื่อนเราไม่ไหวเดียว ไม่อึกไม่แอกไม่แข็งไม่กรอบ นึกว่าตลกบางคนเล่นนาเองเหมือนกับไปเลยมานี่ก็เลย
เอาเลยปูนแต่เราอย่าละความพยายาม พ่อจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสแน่ปูน คณะตลกวันนี้เราคัดมาเหลือกี่คณะแล้วนะปูน
สามคณะครับ
โอ้ มีใครบ้างล่ะปูนที่คัดเข้ามาน่ะ
ป่าต๊อกภาพลื่นครับ
ตายแล้วล่ะปูน
อ๋อเราต้องตายแล้วนะ
มีคณะอะไรที่ปูนคัดเข้ามาบ้างล่ะปูน ที่ปูนเห็นว่าตลกนะ
แต่อย่างเนี้ยกับไอ้บางอาลีบไอ้ทองไอ้แกไอ้โทเนี่ย เล่ใจไหนสักนิด แต่โทนั้นไม่เคยปั้นเราเลยครับ
ทำไมเลยปูน
เลี้ยงเท่านี้นึกว่ามันกินในทางานแล้ว นึกว่าโยไม่ไหวแล้วนี่สักวันนี้ก็หมดแล้วเนื้อแต่ประตูเลยแต่ไม่ยัดเข้าไป อย่าเจ้าตี
เอาละปูน เอาตลกคณะแรกเข้ามาเลย พ่อคะพ่อตั้งใจดูหน่อยนะเพื่อพ่อจะได้ขำนะพ่อ
ไม่ดุกไม่ดีกี่เดียว
พ่อขำหน่อยนะพ่อนะเอาละปูนเชิญก็เข้ามาเลยสิ
เชิญกับตลกคณะแรกครับ ตลกคณะแรกครับ บังอาลีเชิญยิ้มเชิญครับเชิญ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 
มาเร็วพี่ทองมาเร็วก็เชิญเราแล้วเร็ว
นี่หัวหน้าคณะใช่ไหมครับ
ครับผมหัวหน้าคณะครับ
บังอาลีเชิญยิ้ม
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวในคณะอยู่ไหน
กำลังเดินมาแล้วครับพี่ทองพี่แก้วไปโถรีบๆหน่อยมาเร็วพี่ มาแกมา แกได้ใครไม่ได้กูมา
สวัสดีครับ เชิญครับเล่นตลกเลยเดี๋ยวแต่คณะไม่มาที่ ลำกายโต้นี่กูก็ มาที่แก้มก็ที่นะตุ๊ มึงก็เรียกแล้วนู่น เรียกกันนะ ไม่ไหวแล้วข้าวล่วงเคยหมดแล้ว นี่บอกข้าวล่วงเคยหมดเหยียดผมเลือดแต่ ตัวนาเกลตบตีท้ายเนี่ยนี่กู แต่ก็ไม่ต้องทำเรื่องยังไงกินตามนี้ก็กินตามนี้มาทำมาหน้ามา ตลกพร้อมไหมครับพร้อมแล้วครับเอาบางอาลีเชิญยิ้มเชิญครับผม แผ่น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  แผ่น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  เอาไว้ต้องเหยียดแม่ใช่บุกเน้นเลยต้องโอ้ยอ้วน เอา เอาต้องเอา มึงเอาตอนบุกเล็กเดี๋ยวบุกต้องไอ้แก้วผมบุกสร้างกูเอา ต้องเอาเลยน้องเบ้าเอาแล้วนายกนายประธานาธิบดีหัวเอาน้องเอาน้องเอาไอ้เจ็บแหมก็ตั้งแต่โอ้ ตาดอกเลยแล้วนายคนใหม่หัวเลย เอาเล่นเล่นเล่นน้องฮะ บุกเนี่ยแกไอ้เชี่ยบินนะมึงอย่ามาตีมา บุกไอ้ละเรียกพี่ได้ไหมออกมาไม่ กูเป็นเสียงไอ้ได้ตัว มึงอันเป็นเสียงตำแป๊ด กูเป็นเสียงตำแป๊ดซึ่งมึงเป็นเสียงอะไรกูเป็นเสียงตำมูเลยเอาพอตาย เสียงตำแป๊ดกับเสียงอะไรแหละครับบน ไปไหนแล้ว เห็นเด็กไปสั่ง เด็กมาแต่สั่งไล่คนยันเมมอยู่ก็บ้า แม่มองที่คุณที่เม็ดมันไปซื้อตั้ง7 คนเด็กผม ใช่ ไอ้บูด ได้ใจไม่ได้ดูกันได้เล่น ไม่ได้ตังเราก็คู มาปลื้มไหม ผีใจเยอะเอาแต่ว่าไหนบูดกูบอก7 คนนั้นไม่ใช่ใส่คือ นี่แรงปรีด กูเป็นทำเป็ด กูเป็นคีย์บอร์ดเบสเบส คีย์บอร์ดวะเอา พร้อมครับเอาในโรงเรียนที่บุกไปเลย บอกมาก่อนไม่บอกตายบอกไม่หัว เอาเริ่มเลยเริ่มเลยน้องเอานี่กูตาหัวแล้วนี่เอา เอาเรา เหยียดแม่ไทยไงเพลงนี้แหละก่อนหรือว่า แกเอามึงเป็นทำเป็ดไอ้โตเป็นเบสนะโตนะ ทำเป็ดดังเพื่อไอ้แกไอ้ทำเป็ดดังเพื่อแปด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 แอนผ่านน้ำไหลต่างหน้าเลย ไอ้โตเบสดังเพื่อเบสเบสเบสโตเบสบู ดังให้มันดีสิ ในลองแลที่เบสเบสเบสดังปลือเบสเบส ตุ๊ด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  อยากขายดีตุกดอกต้นกู ตุ๊ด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  พูด ไม่มีอะไรแล้วกูนำลายไปนั่นเพแล้ว เอาเลยนะเอาเลยนะมึงไหนเทียบมาไอ้แต่ที่หัวนะประธานาธิบดีหัวมองได้แต่งงกูก็รู้ไหม เอา เรียก พี่ ได้ไหม ตุ๊ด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 แล้วพี่จะให้ กินขนม18,000ไอ้เหี้ย ลงไอ้ช่วยอีกที ถ้า เรียกหา ลดมา5,000เรียกแปดเลิกกัน ไม่ให้สักพันแน่ตูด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 แต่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  แต่ตูดคมที่ข้าวมันดังดอกอ้อ โดนแตกมันต่อย เบาตาที่ย้อยไม่ค่อยพักแตกไอ้พอ เหยียดเหมือนยับยับมันกูเลย ยำยับเร่งเอา เรียกพี่ได้ไหม ตุ๊ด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 แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่น หัวมันหมายครับ ประธานาธิบดีนี่เหยียดแม่มหนังเล่ตลกมันนั่งโตเพดำนี่นี่แหละ คิวชนกันเลย ไม่ตลกแล้วออกไปเลยไป เวียดแม่มตลกเลยฉันไม่ล็อกหรอกเชิญ จากแม่ไม่ใช่กูไม่ล็อกปักผมไม่หัวมาจากแหม เรื่องอยากแตก มาน้องไปไม่ได้อยากจะเมลี่นี่กับกูป้าไปใช้หูติ้งไปน้องไปกับกู เอาเชิญคณะต่อไป นั่งเบิดกันนะไปกูปีรูปเหมือนเจ้าคุณเนอะ แม่เล่นอะไรเลยกันแต่เล่นรูปแบตหนูปีหน้าหนู เชิญต่อไปคณะคาถาวุธบันเทิงเชิญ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  เชิญครับเชิญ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 นะ มาเร็ว มาเร็วลูกมาเร็วพอมา พวกเรานี่ลูกก็น่าหวานล็อกว่าเหมือนเล็บไม่มีใครสาวแล้ว อะตู้ แต่ลกมาเรื่อยเหมือนจีนเดี๋ยววะ ไม่ใช่จีนเว้ยกูยักษ์เชิญครับเชิญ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  <laughs> มา ขอมา พร้อมแล้วไหมกับคณะตลกพร้อมแล้วเอาเชิญเลยครับเชิญเอาไอ้โคไม่ทำ มาทำหน้าที่ไม่ขำแล้วกูจะกัดกินทั้งคู่เลยมึงเลย เอามา เห็ดแม่ไม่ล็อกพื้นนี่ก็เราโซมมาอย่างดีนี่นะลูกนะ เอา ใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นละสี่ชั้นละสี่ใครอยากขี่รถทัวร์ชั้นละสี่ชั้นละสี่ใครอยากเป็นเจ้าทัวร์ชั้นละสี่ชั้นละสี่ใครอยากตัวหุ้มทองชั้นละสี่ชั้นละสี่ใครอยากเป็นหมาชั้นละสี่ชั้นละสี่ ใครอยากเป็นหมาชั้นละสี่ชั้นละสี่ใครมันคบไม่ได้ชั้นละสี่ชั้นละสี่ใครมันจันได้ชั้นละสี่ชั้นละสี่ใครเป็นผัวแม่กูกู อะไรอยากแหม ไม่อ้วนเลย เอาล็อกช่องลูกล็อกเด็กไม่ปล้านไม่ปลื้มเราพามาได้ล็อกลูกเอาไอ้10 20 30 40อ่ะเห็นไหมไม่ว่าขี้แตกแต่แบบล็อกอูนล็อกเอา10 20 30 40เอา10 20 30 40ผมชอบบัตรเงินละผมชอบบัตรทองผมชอบบัตรดับรองผมชอบบัตร30 10 20 30 40 10 20 30 40ผมกินข้าวดำผมกินข้าวแดงผมกินข้าวแกงผมกินข้าวดิบ10 20 30 40 10 20 30 40ผมเตะลูกซอยแล้วผมเตะลูกโกงผมเตะลูกโค้งผมเตะลูกติด10 20 30 40 10 20 30 40ผมไม่ชอบของฟรีผมไม่ชอบขอตังค์ผมไม่ชอบขอตังค์ผมไม่ชอบขอลิ10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบรูปเพชรผมชอบรูปพลอยผมชอบรูปสร้อยผมชอบรูปลิป10 20 ล็อกก่อนแน่พอเดี๋ยวเฉย เล่นเรื่อยๆจ้า10 20 30 40 10 20 30 40แควนผมชื่อส้มแควนผมชื่อหน่อยแควนผมชื่อน้อยแควนผมชื่อจิ๊บ10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถนะผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือผมชอบขึ้นลิฟต์10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบอิรักผมชอบอิหร่านผมชอบอีสานผมชอบอียิปต์10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบลงรถผมชอบลงเรือผมชอบลงเหนือผมชอบลงลิฟต์10 20 3แค่ล็อกแล้วไหมพ่อ แค่ติดต่อแล้วกู ไม่เพื่อล็อกเอานี้ตรงเนี้ยเพราะว่ากูติดอยู่ในลิฟต์ตรงนั้นหลักยากอยู่เยอะกูนะเฮ้ยหัวทั้งประเทศเอาไม่อาทิตย์20 30 40อาทิตย์20 30 40ผมชอบออกรถผมชอบออกเรือผมชอบออกเหนือผมชอบออกลิฟต์อาทิตย์20 30 40 10 20 30 40ผมชอบคนจนผมชอบคนรวยช่วยกูกูช่วยกูติดอยู่ในลิฟต์ อย่างเลยแม่ผม มัดแต่ตอนนี้แล้วได้ลงอ่ะ จนไม่ว่ามั่งเออพวกอาพี่หลวง <laughs> เชิญครับครับ แม่ไม่รักอาหยานหรอก ไอ้ว่าอาหยาอ่ะมัน เอาเชิญคณะต่อไปมา คณะนายโซนเชยนายเชงนายนุ้ยเชิญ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  เอามาเดี๋ยวพี่เท่งมาเดี๋ยวพี่นุ้ยมา เอาพร้อมแล้วไหมคณะตลกพร้อมแล้วยังอ่ะพี่เท่งบายบาย ไม่ลกฉากเราลกฉากน้อยอ่ะน้องเออ มึงต้องคิดเสียกันว่าเราพระเอกคนตายนะ ไอเราไอเพลงกันแล้วไงนุ้ยเออไม่ลกพลือนี่กูให้ท่ามคำสิ แม่ไม่ลกไอ้ได้ดื้อนายนะกูบอกให้รู้ ยิงแกที่นู่นแต่ลกก้าวรู้ตามได้ไอ้แม่หนังนายเปรียบอยู่ กูยังตอบใจนี่ แน่ ลงเล่นเลยที่ไอ้ตาล็อกเลยตันเจ้าคุณเก่ง เอาพี่เท่งจะเล่นมุกอะไรพี่เท่งเล่นไปก่อนเอาลองดูพี่เท่งเอา กูไม่พักเล่นหมากคณะตลกเรา คณะตลกเราไม่ใช่พักผ้ามาแต่มัน เราถือว่าเรามาหาเอาข้างหน้า เนี่ยฉันเล่นกับตนเนี่ย เล่นเรื่องของกู กูเล่นไม่ถูกเล่นไม่ถูกก็ต้องเล่น เนี่ยตลกเลยกูไม่ทำไม่ เป็น เอาพันนี้ มุกกูไอ้ มึงคิดคำถามอะไรมาก็ได้ขันกูตอบได้กูแค่ว่าตามที แต่ถ้ามึงตอบผิดกูแค่ว่ามึงตามทีเอาไม่เอา งั้นเล่นปันนั้นไม่ เอา มึงใจก่อนน้องกว่ามึงใจก่อน อ๋อกูตายก่อนนะ กูอยากถามว่า จากชุมพรมาสุราษฎร์ ใช้ เวลา3 ชั่วโมง จากสุราษฎร์ไปนคร ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง จากนครไป สงขลาใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง กูอยากจะถามว่านายท่านี่รถไฟเขตสุราษฎร์ชื่อหรือ ง่าย ไม่รู้เอา ไม่รู้โทเกว่าสามทีก็มา ไอ้เหี้ยเจ็บมาเดียว แค่กี่ที ในว่าสามทีอ่ะ อ๋อเกินเหรอ กูไม่ได้นับหรอก อ๋อนับเลยอย่าซ้อเลย เอาเก๊กไหม อ๋ออยู่รู้ กูตั้งมั่งเอาตั้ง ผู้หญิงหรือได้ทอง อ่ะเคลื่อนเอา ไม่เคยเล่นเพราะได้คนชายผิด เพราะว่าเอาอะไรผิด เพราะเอาไอ้นู่แย่งไอ้นั้นผิด เพราะ ดิ้งแดงเดวกันผิด เพราะว่าเขาแค่กันผิด เพราะว่าผิดคือผิดอย่าต้องไปตอบที ยอม โทษ ไอ้ยัย ว่าโทษอ่ะ แล้วกูว่ากูยอมหันเลยโทษ โอ้ยยัดแม่มเค้กกันใต้กูเถียง ก็มา ยังไม่กูเค้กอายุนี่รุดสักที เอามึงไทยมาจากแม่เอาเราอยากโกรธกันแล้ว ไทยมาเก็บแม่ดอกนี่อยากแค่ว่ายิงกันว่าคนทราบรักว่าที่พูดอยากเกิดอารมณ์สิ แน่นายเพชรแน่ยืนไม่โต๊ะแก๊กเกิดแม่กูโต๊ะแก๊กกูนี่ ไทยมา อ๋อ กูอยากจะถามว่าอะไรเอ่ยรถควาย อะไรเอ่ยรถควาย รถไฟแต่เคมีรอมากๆผิด เคมีโตโบกี้คือรถไฟผิด และได้รถไฟน้ำ ถ้าลมมันพัดไฟ ถ้าน้ำมันรถไฟ ก็มั่วลงมามึงอะไรเอาเค้ก แหม นี่แกโม้พอดีแล้ว ไอ้โบ้รู้มาตอนนี้ว่า ไอ้ดีแกปลาไม่ทำงานแล้ว ยังไม่กูเค้กบ้างนี่มือผมมันเร็วนี่ เอามึงทายมา เหยียดแม่หลอกนี่กูเค้กมากเลยฮะ เดือนอะไรเอ้ยมี45 วัน เดือนครึ่ง ไอ้เจ็ดแม่นี่โรเพ เฮ้เอา มึงซีบเลยไอ้ดีไกปลาที่ไอ้เบานี่สมองตีผูแล้วนี่
อันนี้กูว่าแล้วอย่าเดี๋ยวลงไปในขวดนั่น กูมองว่าลงในขวดเคี้ยวเคี้ยวมันขวดเบียร์ช้างมันเมาไม่แรงมันยังบินรอด กูว่าแล้วเนี่ยมันต้องเม็ดในมันแหนน ไอ้หวานล้านเขาเลี้ยงนี้อันนี้นะ อันถึงกุ้ยเปลื่อนอะไรเนี่ยมันเราไม่ไปไหน มึงอย่าบินในหลังดอเข้าหน้ากูที แม่งบินในเปรเตอร์ไม่ใช่มาเครื่องบิน หน้า เอา จัดการก้าวไปเลยในเฟื่อในป่าสักเดียวไหนวะ
เอาเล่นมุกกันบ้างนะ ไม่ว่าขยะ เราเล่นไงตายห้องเลยมาจากแม่ หวัดดอ ไม่ใช่พอกูแกต้องมาดักฆ่า มึงไม่ได้เคยก็ได้คนอื่นเจ็ดแม่ไม่ใช่ได้เราเหรอ กูกลัวแล้วแต่แม่แย่ ใจแตกด่วน มึงด่าเคยได้ไหมนี่เอาตุ๊กตุ๊กไปนั่นไม่เกี่ยว ไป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 น้องไป กูด่าลูกสาวชอบไปเป็นลูกกินพักเลย อ๋อถ้าเราพนันไม่พักเล่นข้ามาตึงด่าเลยดีว้า
นี่พ่อขำ
พี่ปูน พ่อ ช่วยพ่อด้วยลูกพ่ออยู่ข้างล่างอ๋อ หัวพลัดเดยฮะ โอ้ยังได้ครบ
ฉันประกาศเลยแล้วกันว่าคณะของคุณเป็นผู้ชนะค่ะ งอพ้นชนะจังดูดื่ม
เก่งมาก
ขอบคุณพี่มาก ที่ผมจะได้แบ่งความยกเป็นจริงกับคุณเอง สิ่งที่ข้าพูดกับผู้ชนะแล้ว
งอปัญชนะจังดูดืนจังปลื้มใจคือซ่อนใจคติวง แล้วมีออกมา จากแต่แก้ประธานีเมืองสีมาลาพอเงหาหัวแตก แล้วเมืองจะแสกแผ่นดิน4 ปีกว่าแม่งพระบิดามีความสุขคำทุกมุกใจแจกาด พี่ใจทั้งซาดทั้งสิ้น คุยเอานี่ ไงต้นใจปักอยู่นิเวศแค่ตานินแล้วกล่าวตามินคนกี้ไป ก็เธออยากจะแก้ตัว
เชื่อทางไหนที่ได้คุณครับผม
ตลกผ่านเข้ามาทั้ง3ทีมครับคือบางอาลีฟ เรียกคาถาวุธพร้อมด้วยทีมของนายสอนชัย ผลปรากฏของการเล่นตลกในครั้งนี้ ทีมองค์เจ้าฟ้าชายสอนชัยเป็นผู้ชนะครับ ทำให้ประธานาธิบดีแวดตั้งขำขึ้นมาได้ แต่ใครเลยจะรู้ครับว่าเป็นด้วยเล่ห์ด้วยกลขององค์เจ้าฟ้าชาย ครับ และหน้าที่ของผมหนังหนูเพียวก็มีแต่เพียงเท่านี้เชิญท่านพบกับผู้ให้คำนิยายท่านต่อไปครับ